คนบ้านเดียวกั๋น
เหรอ
เนี่ยป้อ
วันนี้ป้อมาม่วนบ่
มาม่วนใหญ่
เอ๊ะ มันเหมือนมันมีแฮงนะ
มันมีแฮง
ก็บ่ค่อยขึ้นนะ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ เอา มันมีแฮง เอ๊ะ ถ้ามันมีแฮงนี่ ลองยกใบหน้าขึ้นก่อ
มันมีขนาดเอาสองมือมันยังบ่ได้นะ มันมาตุ้มเอาก็บ่ได้ บ่ได้
เอ้ย เดี๋ยว ลองแบงเนี่ย แบงเนี่ย แบงนี่ยกขึ้นก่อ โอ้โห ยังปากเบี้ยว โอ้ ยังยก โอ้ อี่ป้อยังมาซึม เฮ้อ ป้อ โอ้ ยัง โอ้ โอ้ อี่ป้อ เฮ้ย มันมาซึมเนี่ย อี่ป้อเป๋นหยัง โอ้ ยังอู้บ่ฮู้เรื่องปะนี่ อี่ป้อ แขนขาบ่มีแฮง ปากเบี้ยวอู้บ่เป๋นกำ โทร 1669 ทันที ตั๋ว
จ้า
วันนี้เฮาจะกิ๋นหยังดีหา
โอ้ มันก็แล้วแต่ตั๋ว กะตั๋วกิ๋นได้ เปิ้นก็จะกิ๋นนั้น
โอ้ อันเอาง่ายๆ เนาะ อันกิ๋นกะเพราบ่
โอ้ย หักเลือดมาตะกี้แล้วเหรอ
อ๋อ อันบ่เอา อันกิ๋นข้าวผัดบ่
อู้ กาย
เอ๊ะ อันเอาราดหน้าบ่
อู้
โอ้ แล้วตั๋วจะกิ๋นอะหยัง
แล้วแต่ตั๋วปะ
เอาอี้ แล้วแต่ อันก็กิ๋นข้าวนึ่งบ่ได้บ่
เอา ข้าวนึ่งบ่ได้ ก็สิจะเมินเนาะ
นี่บ่ เนี่ยข้าวนึ่งบ่ได้เลยเนาะ
อันนี้ก็ได้เหรอ
เออ เนี่ย เอา เนี่ย เอา ผมเอาข้าวนึ่งบ่ได้ เอา เอาอะไร เอา เนี่ย เอา โอ้ โอ้ ตั๋ว โอ้ ตั๋ว โอ้ โอ้ ตั๋ว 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 หมดสติไปละ ตั๋ว แกนเข้า หมดสติ โทร 1669 ทันที ตั๋ว ตั๋ว
โอ้ เข้ากับบรรยากาศพอดี
เนี่ยป้อ
อี่ป้อข้าได้เมียใหม่ เออ อี่ป้อข้าได้เมียใหม่แล้วหันตวยก่อ
ดีไงป้อ เมียใหม่นี่นะ
ขาวขาวเมาะเมาะ
ขาวขาว ดีไงป้อ
หุ่นเลิงเลิง
เลิงเลิง ดีไงป้อ
ก้นมนมนเมาะเมาะ
ก้นมนมนเมาะเมาะ ดี เอาขาวขาว ใหญ่ๆ ดีไงป้อ ดี โห อี่ป้อ อี่ป้อ อี่ป้อเป๋นหยังเนี่ย
อี่ป้อเป๋นหัวใจ๋ถ้าจะเริ่มกำเริบ
โห อี่ป้อหัวใจ๋กำเริบ โห
หัวใจ๋กำเริบกำเริบ เพราะอี่ป้อถ้าได้เมียใหม่
โห อี่ป้อ โห
ถ้าหยังก็ได้เมียใหม่
โห อี่ป้อ หัวใจ๋กำเริบ ย้อนใค่ได้เมียใหม่ โทร 1669 ทันที อี่ป้อ โอ้ บ่ฮู้เรื่องแล้วเนี่ย
ออกก๋ำลังก๋ายหน่อยเนาะ เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้ว
เป๋นวัยรุ่นมันต้องขับรถไวๆ นี่ บืน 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 นี่ ยกหน้าไปเลยป่ะ เว้ย
โอ้ น้องๆ ลง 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 ได้นะ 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 ได้นะน้อง เออ โอ้ ไอ้น้อง ไอ้น้อง โอ้ ไอ้น้องอย่าดักปิ้งอะ เอา ไอ้น้อง น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้อง น้องดักปิ้งอะ โอ้ ไอ้น้อง
อุบัติเหตุ รถปัด หัวฟาด สลบคาตี้ โทร 1669 ทันที
เออ ไอ้น้อง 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 โอ้ย ไอ้น้องดักปิ้ง
เพื่อน วันนี้ไปแอ่วไหนดี
โอ้ย ไปแอ่วสาวสิเพื่อน โอ้
โห อีน้องตะคืนนี่นะ ยิ้มหวานขนาดอะ
โอ้ย เหมาะก่ะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเพื่อน มันปุ้งลิ่งกันดอก
โอ้ อย่าไปห่วงเลย
เพื่อน เพื่อน เป๋นหยังก่อเพื่อน
อ่ะ พะเลิกก้นตังปอด
โอ้ ใจ๋เย็นเพื่อน ใจ๋เย็นเพื่อน เจ็บนักก่อ
ก้นตังปอดอะเจ็บขนาดอะ
โอ้ กำเดียว กำเดียว ไอ้ครับ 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 เปื้อนผมครับ มันผะเลิดก้นตั้งปอดอะครับ บ่าเดี่ยวเนี่ย ฮ้าวไปหมดเลยครับ บ่ฮู้มันเป๋นหยังนักก่อครับ
โอ้ อ้าย ก้นกบหื้ออย่าแตกละ เดี๋ยวผมจะส่งตั๋วไปเอ็กซเรย์ตี้โรงพยาบาลกรุงเทพเจียงใหม่นะครับ
ฮะ ได้อี้
ได้ก่อครับ เพราะว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเจียงใหม่เนี่ย เข้าร่วมกับโรงพยาบาลเทศบาลตำบลหนองปลาคั่งครับ
โอ้
คนบ้านเดียวกั๋น ท่านไหนที่อยู่ในเขต 25.89 ตารางกิโลเมตร หรือในเขตบ้านเฮานี้ ผู้ป่วยวิกฤตที่อยู่ในเขตเดียวกับบ้านเฮา ห่างออกไปโดยรอบระยะทางระหว่าง แยกดอนจันทน์ แยกสันเด็ก แยกสันกลาง แยกแม่กวง กดโทร 1669 ทันที ใช้สิทธิ์ UCEP ที่เรียกว่า เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่ได้เลย ส่วนท่านไหนที่อยู่ในเขตเทศบาลหนองปลาคั่ง ใช้สิทธิ์คนบ้านเดียวกั๋น สามารถส่งตัวจากโรงพยาบาลเทศบาลตำบลหนองปลาคั่ง เพื่อเข้ารับการเอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ CT สแกน หรือ MRI ตามเวลาที่นัดหมายไว้ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ ได้สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย
คนบ้านเดียวกั๋น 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 คนบ้านเดียวกั๋น